สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาหาเห็ดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะพามาหาเห็ดเหลืองเอาไว้กินเองนะ จะเอาเห็ดไปอยากทำน้ำพริกเห็ดทอดเนาะพี่น้อง น้ำพริกตาแดงเห็ดทอด เอาไปตากก่อนแล้วก็เอาไปทอดเนาะ เราทำน้ำพริกตาแดงพี่น้อง เห็ดแห้งเนาะ ดู เห็ดกำลังจะออกแต่ว่ายังไม่ใหญ่ เอาแต่ลูกสวย เอ้ย เอาแต่หน่วย เอ้ย เอาแต่สวยๆ ไป เอาไปตัดที่บ้านขาเขา เอาตังไปใหญ่เนี่ย พี่น้อง ได้เห็ดขนาดนี้ละ เฮ้ย มองไม่เห็น เห็ดยังไม่ออก เยอะ ต้องรอฝนตกอีก จะเอาไป เนี่ยพี่น้อง ได้ขนาดนี้แล้ว จะเอาไปทำน้ำพริก น้ำพริกเห็ดทอด อร่อยอร่อย น้ำพริกตาแดงเห็ดทอดนะคะ เอาไปล้างฝุ่นแล้วก็ตาก อากาศดี ตากเห็ดเอาไว้เนาะ มีเครื่องตากเห็ดเนาะพี่น้อง เอาไว้ทำน้ำพริกตาแดง ฉ่ำๆ ใส่มะขามเปียก ใส่กะปิ แล้วก็เห็ดทอด สูตรอีสานนะพี่น้อง เอาไว้กินข้าวร้อนๆ นี่อร่อยมาก ฝนไม่ตก เห็ดเริ่มจะแห้งแล้วเนาะ แห้งก็ดี ไม่ต้องไปตาก ไปซื้อ โอ้ย มันใหญ่ ฝนตกพี่น้อง ดู ไปตัดข่าที่บ้าน ไม่อยากไปตัด ขี้เกียจทำหลายต่อ เสียเวลาในป่าไม่เป็นไร ทำน้ำพริกตาแดงเห็ดทอด อร่อยมาก ไม่ได้ทำนานแล้ว เราจะเอาไปทำ ทำเยอะๆ เอาไว้กินกับข้าวร้อนๆ นะพี่น้อง น้ำพริกตาแดงเห็ดทอดกะปิเนาะ ใส่มะขามเปียกฉ่ำๆ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย ไปหาต่อพี่น้อง โอ้ย อยู่ใต้ตะกร้ามองไม่เห็น ดู เห็ดเริ่มจะแห้งแล้ว ปล่อยเขาไว้ ฝนเขาบอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก เดินไปต่อ